สวัสดีค่ะ
จะมา
ยี่สามเพิ่งมาถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป่าท้ายบ้าน
มาถึงวันที่ยี่สิบสี่
ชาแนลถ่ายหน่อยนะคะ
อ๋อเพราะเวลาเขาบอกว่าประมาณวันที่ยี่สิบสามลุงอยู่ไหม
ครับ
นี่นะคะ FC มาจากเยอรมันเหรอ
ถ่ายรูปเหรอครับ ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ไอคลิปนี่แหละ
ฝากไปเอาเสื้อให้ FC ก่อน พายุวิภาอายุน่าเป็นลุงเลยนะ
โอ้พายุลุงพลเหรอ
อ่านี่นะคะ
อ้วนขึ้น
นี่ค่ะอืม
ก็อ้วนจริงๆแหละ ถ่ายรูปกับลุงขนาดใส่เสื้อแบบนี้อันนี้ใส่เสื้อแบบ
อ้วนใช่
ธรรมดาจะไม่เท่าไหร่ของพี่ยิมเต็มเลย
อืม
ไปเสือไปไปดูบอก
ใช่อันนี้ไงกล้องอยู่กับค่อย
L ได้อ๋อนี่เหรอสอง X
เอา
สอง X L ไม่ได้หรอก
อืมโอ้
ถ่ายครับ
นี่ค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาหมวกปิดหน้านี้หน้าเราไม่ได้เห็นหน้า
ถ่ายรูปเดียวก็ได้
นี่ค่ะ FC มาจากเยอรมัน เยอรมันอือหือว้าว
ไหนตัวเล็กไปไหนแล้วตัวเล็กอ่ะ
เล็กอยู่ในรถค่ะ
อ๋อนอนแล้วเหรอ
นี่นะคะอ๋อ
ไม่รู้จะมีกล้องอันไหนเยอะ
นับนับไหมนับบ้างไหม
เสียบอยต้องส่งให้ด้วยนะเสียบอยมีไลน์อ่ะ
อ่า โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้นี่นะคะ
ไปดูใน YouTube แต่ละช่องนะครับ
บรรยากาศก็
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรลูก
ตลอดไม่แดดไม่ร้อนพอดี
ต้นไม้เรามาตอนแรกมันไม่มีต้นไม้เนี่ยเราพยายามปลูกให้มันมีต้นไม้เยอะ
อืม อืม
ตอนแรกเป็นลูกรังทั้งหมดเลย
ก็จะมีไม้หมอกไม้ประดับ
อ้าวไม่เข้ากล้องกับเขาอ่ะ
เอา
เอาเลย
ไม้ประจำ
เคยมาบ้างยังนี่
มาเขาก็มาอยู่
เหรอ โอ้นึกว่ายังเพิ่งมาครั้งแรก
นู้นลงมาบ่อยอยู่
เหรอ
มันเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด
เราเราไปเก็บภาพไหน
เอาเก็บภาพเลยครับเนี่ย
เพราะยังไม่เคยเห็นเลย
อ่า
มาบ่อยอยู่ดูอนุวัฒน์น่ะ
มีแต่เราไปทางโน้นเขา
คือมันไม่มี
ใช่
ไม่เคยมาทางนี้เลย
ครับ
เออไม่เคยมาทางนี้ แต่ลุงอรัตน์ไปบ้านผมบ่อย
เออ ไปบ่อย วันนี้ก็ว่าจะไปแล้ว แต่เปลี่ยนใจแล้วไม่ไปเขามาจากประเทศไหน
มีชัยพฤกษ์
นั่นแหละครับ
เยอรมัน
มาจากประเทศ
เยอรมัน
เยอรมัน
มาครั้งที่สองตั้งใจมานี่โดยตรงเลย
เหรอ
เดียวกันกับราชพฤกษ์พวก
คุณอะไร
ไม้ที่ดูต้นคูดอกที่บ้านเรา
ป้าบุญช่วยทำไมเราถึงเรียกบุญช่วย
ก็ต้องมา
ขึ้นผมเรียกแบบนี้
พี่ได้ไหมอ่ะ
เรียกพี่ได้เหรอ
เออ
อ๋อ
เอาพี่พี่ดีกว่าบอกไม่อยาก
เหมือนกับป้ายุพินอะไรก็ต้องเรียกป้า
มาจากเยอรมันนะคะมาที่นี่
เราก็เรียกป้าไปด้วยเขาแก่ไปเลยเขาเด็กกว่าเราหมด
ป้าบุญช่วย เนาะต้องเรียก
โดยตรงนะคะ
พี่บุญช่วย
เออ
โอ้ ย
ถามนี่ถามนี่
เขียวขาวอ่ะ ไปกับเขา
เขาเขาก็หลานเหมือนกันเขาบ้านเราก็ยังไงบ้านเราเรียกเขาเรียกลูกเขย
เอาลูกเขย
อืม
ลูกเขยหล่อแล้วนี่
อันนั้นลูกสาว
อ๋อ
อันนี้น้องชาย
น้องชายใคร
น้องชายป้าเนี่ย
อ๋อ
อ่าอันนั้นลูกสาว อันนั้นลูกเขย
ไม่ ไม่ลูกเขยหล่อ
ลูกเขยหล่อ
นี่เหรอ พระ
อืม
สามเอ็ดก็น่าจะได้นี่สอง
ลูกสาวเนี่ยโอ้ยิ่งเหมือนหยวกกล้วย
ใส่ฝรั่งส่วนใหญ่ผม
ขาวถึง
ขาว
ไหนอะลูกสาวของเขาอะ
นอนแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
เริ่มจะสว่าง
จะเป็น XL นะ
อืม
นี่ใส่ฝรั่ง
เริ่มจะสว่างมั้งเขา
สว่างเด้ เออบ้านเขา
นี่เขาห่างกันเราหกชั่วโมงเอง
แสดงว่าวันนี้ทั้งวันที่ไปกับผมไปเที่ยวไปอะไรนี่แสดงว่า คือกับบ้านเขากับเพิ่งไปหาเบิ่งหมอลำสอดแจก
อันนี้ XL
อ๋อ
สอง
บ่ได้นอน
อันนี้ XL นะ
ใส่
XL L สอง XL
ตัวไม่โตเท่าไหร่
จ้ะ
เพิ่งมาถึงก็เลยอยากจะไปพักผ่อนก่อน อยากไปเล่นน้ำดูดิ
มันตอน ตอนตอนถึงท่านมายุพินเลยนะ
ดูดดูหน้าตาคนอยากไปเล่นน้ำนี่
อ๋อ เออ อ่ามายุพินเลยแล้วก็
นี่วัด สงสัยไหมทำไมอยากไปเล่นน้ำดู
ลักษณะ ใคร
นี่
เออ
นี่บอก
นี่จะไปเล่นน้ำเลยเลย
ไหนนี่น่ะไปเล่นน้ำ
เมื่อวานเมื่อวานที่วิ่งเล่นแต่เขาไปเล่นทะเลแล้ว
เออเขาชอบตามว่ายน้ำเลยเด้อ
หรอ
เนี่ยตัวน้ำเลยเนี่ย
โอ้
เล่นน้ำนอนใน
มาเล่นน้
เคยนอนในในอ่างในสระว่ายน้ำอ่ะนอนนะ
อ่ะ
นอนข้างล่างอ่ะก้นอ่ะ
อ่ะ
นอนแช่อยู่นั่นอ่ะ
โอ้โห
ก้นน้ำนะ
ำโอ้ย
เล่นมากแล้ว
นอนกับผมไม่ได้พี่
มันเป็นหลานนี่เลย
เล่นเล่นมากมันมือเราไม่เหี่ยวแบบว่า
นอนกับผมไม่ได้ ผมเปิดพัดลมเย็นแป๊บเดียวผมปิดพัดลมแล้วผมนอนผมผ้า
อืมปกติมันเหี่ยวนะ
เยอรมันนะ
เหลือแล้วพอเราเห็นแดด
ผมหนาว
แล้วมาบ้านอยู่ไหน
แล้วเราจะเล่นน้ำมันฝนตกว่า
ป้าแตนนอนห้องแอร์ผมไม่นอนด้วย
อุตรดิตถ์
เหี่ยวมาแล้วเสื้อ
อุตรประจำอุตรดิตถ์
บ้านลำเลียงเหนือผู้เป็น อำเภออะไร
รับแรง
ครับบ้านเดียวกับสมพรกับแกอยู่
เขาจะเข้าบ้านบ่บอก
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
มาจริงๆก็ที่สมพรกับแกแชมป์ชุมทางคนเก่งไง
สี
ครับ
ตัวแรกเขาจะไป
นักร้องไงเขาอยู่รับแล
นะ
สองตัวเนาะ
สองตัว
สีขาวไม่มีเหลือแขนสั้น
เขาจะได้เอามัน มันด้วยดอกเลย
โอ้แขนสั้นก็ได้
อ๋อ
แขนสั้นก็ดี
นี่แฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แฟนรูปหล่อมากเลยนะครับ
อ่าแขนสั้นก็ได้
ลุง
ที่ขาวบ้างหมด
เจอคู่แข่งนะครับ
เสื้อ
เออ
มันสูงได้ยัง
ได้
เยอะ
นี่สองเก้าเก้า
ได้ได้แม่
ขาว
สูงกว่าผมเยอะเยอรมัน
ยังขายาว
ร้อยเก้า
นะ เยอรมัน
นี่ไงแขนสั้น
เยอรมัน
แขนสั้นตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ทำเลยเพราะตัวนี้
โอ้หน้าผมมาก
ผ้ามันแพงกว่าตัวนี้
มิโรสลาฟโคซี่
เนี่ยแขนสั้นก็ได้ อันนี้แขนยาว
ตัวใหญ่ๆมิโรมิโรสลาฟโคซี่
นี่แขนสั้นนี่แขนยาว
อ๋อ
ดาวเตะเยอรมัน
อ๋อ
สมัยผมไงรุ่นผม
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยเหรอ
แขนยาวใส่เวลาเนาะ
ไม่ได้ดูเลยทุกวันนี้
เยอรมันเขาสูงนะเยอรมัน
ถามว่าลุงพลจะไปไหนเนี่ยพอรู้เรื่องเออ
ก็ออกมาเป็นตัวกระเป๋า
ถามเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องเลยอะตอนนี้ก็กัมพูชาเนี่ยพอรู้
ชา
โอ้
ชา
เป็นอะไรนะ
บ้าน
กระเป๋าไหมออกมาแต่ตัวลืมกระเป๋า
โอ
ไป
้
ใส่กระเป๋า
ไอรินนอนแล้ว
ลูกธรรม
แกไม่แกเรียบร้อยจังเลย
หลานอ่ะ หลานอ่ะไอรินนอนแล้ว
ทำไมไม่อธิบายหน่อยคลิปนะ
แฟนแกน่ะเรียบร้อยจังเลย
อธิบายไปแล้วคุยไปแล้ว
อ๋อ
อืม
อันนี้อันนี้คุณบุญช่วย
นั่นแหละ
จากเยอรมันมาจากเยอรมัน
ใช่ครับ ใช่
ใช่คุณบุญช่วยจาก
ครับ
เอาทำไมลุงร้อยไม่เรียกพี่ล่ะ
เยอรมัน
เอาเดี๋ยวเขาก็จะแก่ดิ
เออโอ้
แล้วผมเรียกพี่เขาแก่ยังไงล่ะ
พี่พี่ว่าจะนึกถึงตัวแก
เออเราเรานึกถึงตัวเขาเรา
อ๋อ
พ่อจะพูดบ่อยไง
เรา เราถึงหน้าตาจะยังไม่แก่เท่าไหร่ แต่ว่าก็
อายุน่าจะไล่กันหรือเปล่า
เท่าไหร่ครับ
ก็
โอ้
น่ะ
หกสิบสองแล้วเหรอนี่
อืม
ลุงอนุวัฒน์ยังยังยังบอกผม
แล้วพี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
หกสิบสอง
ให้ผมเรียกพี่อยู่
อ้าวเท่ากันเหรอ
ทำไมเขาเด็กอ่ะ
ไอ้ยา
หน้าตาหลอกเด็กนะเนี่ย
น่าหน้ายัง
สีชมพูออง
ไม่ไม่
เอ
ตองอยู่เลย
ว่าจะว่าถึงหกสิบ
อ
พี่พูดอย่างเงี้ย
สอง
อยากให้เราบอกว่าพี่ก็เด็กนะ
เออ
เออเนี่ยแนวเนี้ยแนวนี้
หกสิบสอง
ทีหลังอย่าเรียกเขาป้า
ผมรู้จักกับป้ามาเป็นเป็นปี ผมยังไม่เคยถามอายุว่าอายุเท่าไหร่ได้เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะสำหรับเสื้อ
แชทยันเขาเห็นรูปปีที่แล้ว
อ่า
อ่า
ส่งไปให้แชทยันโทรมาเลยใช่ป้าหรือเปล่าใช่พี่หรือเปล่าบอกใช่ทำไมเด็กยันผมคิดว่าป้าใส่เสื้อกระเช้าแล้ว
ผมนึกว่าสักสี่สิบเก้าอ่ะ
อ้าวหกสิบสอง
หกสิบสองแล้ว
ขอโทษ
จริงไม่น่าเชื่อเนาะ
เออ
เอาตั้งแต่รู้จักมาผมไม่เคยถามอายุ
นี่
เด
เลยได้เนี่ย
แหละเรียกกับพี่แหละ
ด้าบอกไปเลย
เพราะว่ารุ่นลูกเขาแล้วล่ะตอนเนี้ย
เออนั่นแหละผมก็จะไม่เรียกป้า
ดาด้า
ฮะ
บอกไปเลยดาด้าเท่าไหร่แล้ว
ป้า
โอ้ยดาด้าห้าสิบสี่
อันนี้แหละ
ดูหน้าเขาดิ ดูหน้าเขาดิ ดูหน้า
ฟันก็ไปหมดแล้ว
หกสิบสองครับเนี่ยหก
เดี๋ยว
ผมก็
สิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหมดแล้ว
เออ
อายุห้าสิบสี่ครับ
มาได้ เพราะว่าจะต้องหาเงินอีกประมาณสองแสนน่ะถึงจะกลับมาได้
กินเยอะ
สองแสนพอไหมพอไหมนี่ไปฉีดทำ
ห้าสิบ
เดี๋ยว
หน้าเนี่ย
สี่เลย
เดี๋ยว
ไม่พอ ไม่พอ
ฮะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยรู้เนี่ย
นี่เขาบอกไม่พอ
พี่พี่พี่ดูเท่าไหร่เนี่ย
มันตั้งเยอะเนาะอันนี้เท่าไหร่คะ
นี่ผมขาวหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ยังเด็กอยู่ อันนี้ยังเด็กอยู่
สี่สิบเก้า
ดูนี่ผมขาวหมดแล้ว
สี่สิบแปด
สี่สี่สิบเอาเหรอ
ฮะ
จ้า
อุตส่าห์ผมว่าน้อยแล้วนะนี่
สี่สิบแปด
เสียบอยตกใจ
พี่ดูก่อน
มา
นี่ผมสองสีสามสีแล้วเนี่ย
ลุงอนุวัฒน์ สี่สิบแปดกับหกสิบสองหากันยี่สิบปีนะเนี่ยแล้วก็คู่กันดูดิ
เดี๋ยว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 
เออเอาเอาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่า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 มาอยู่
ทายคู่กันคู่กันดู
เอาเดี๋ยว
ใกล้อย่ามาอยู่ใกล้เขา
เอาผมถ่ายเออทายช่วยเอา
ได้ได้
ความสูงได้
หกสิบสองกับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
หัวเราะแบบนี้หมายความ
ฮะ
เดี๋ยว
ว่าไงครับ
บอก
ทำไมคุณหัวเราะอะไร
หัวหัวเราะแบบนี้
ไม่ไม่เรา
ถูกใจนะ
หมายความว่าไง
ถ่ายคู่เขามาใกล้ๆแล้วนี่หกสิบสองกับสี่สิบแปดครับเนี่ย
ดูหัวดูหัวที่ดูหัว
ต้นหัว
เราเราต้องมองหาเพราะเดี๋ยวมาเขาเที่ยว
เอา
ๆถ้าไม่ยอมเอา
เที่ยว
เดี๋ยว
ไปหมด
เออเอาเอาหมื่นวิวแตกแน่นอนที่เรา
หมื่นวิวแตก
ตายตายตาย
เออ
ได้
ตายตาย
ไม่หรอก FC มาแต่ละคนอ่ะว่า
หัวข้อแล้วได้หัวข้อแล้ว ห้าห้าสิบสี่นี่ยัง
มี มีดีทั้งนั้นเลยอ่ะมันไม่เยอะแต่ว่า
หา คำจนท้องแข็งเลยนะคลิปนี้
นี่จำเขาไว้นะเขาบอกไปฉีดโบท็อกสองแสนก็ไม่พอนะ
ฮะ
รอมา
ลูกพี่เจ้านี่อยู่หน้ากล้องตลอดเลย
ฮะ
ไปทำหน้าสองแสนก็ไม่พอ
โอ้โหเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ทำดีกว่า
เดี๋ยวดาด้าเท่าไหร่นะ
บังมิดแหละ
เออ
แต่นี่เอาไว้ทำอย่างอื่นดี
สี่ห้าคนเนี่ย
ดา
กว่า
เออ
ดาด้าอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
อันนี้นะ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
หกสิบสอง
สอง
หกสิบสองพี่บุญช่วยหกสิบสอง FC FC ไม่อยากจะเบ้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
หน้าสีชมพูอ่องตองอยู่เลยเขาก็คิดว่าประมาณสี่สิบห้าสิบ
เนาะ โอ้ย
อืม
ดีเขาเป็นคนเหนืออยู่แล้ว
เดี๋ยวคน ไป
ก็ลองหาโอกาสนะเยอะไป
คนเหนือผิวเขาดีอยู่แล้วอ่า
ตีมาจากเยอรมันบินลัดฟ้ามา
คือของให้เช้ามีโอกาส
คนอีสานผิวเลยไม่ดีเหมือนเขา
รานปู่ เจาะจงมาราน
พอดี
อิ่มไป
ปู่โดยเฉพาะเหรอคะ
ที่โน่นด้วยเนี่ยตามภูเขาภูเหล็กไฟมันร้อน
นี่นะคะมาจากเสียบอยด้วยนะคะ
ก็จะดูชื่อหนาวเนาะ
เสียบอยมาด้วยนะคะมาจากเสียบอยนี่นะคะ FC
ภูเหล็กไฟ มันร้อนก็เลยผิวมันเปลี่ยน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผมผมแพ้ไม่หมด